เพื่อนเพื่อนมื้อนี้ยายผายกะสิพามา รดพริกสวนหลังบ้านคือเก่านั่นน่ะจ้าเพื่อนเพื่อน มาแล้วจ้ะไปหดน้ำกันจ้า นี่ค่ะ นี่ค่ะบักพริกยายผายปลูกใหม่ค่ะนี่ กำลังสิลงยอดเนาะค่ะเนาะย่างบ่ทันได้ มาต้านขุมมันเนาะค่ะ ต้านขุมมันค่ะ จ้าบักพริกกำลังงามค่ะ ถือฝนแล้วโป่งยอดออกงามงามพี่น้อง กำลังถือฝนถือฝนแล้วก็โป่งออกงามหลายค่ะ เพื่อน นี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะผู้ละค่ะงามบ่ค่ะงามบ่ กำลังงามค่ะกำลังงาม หอมปลูกไว้ไก่ก็ไม่กินเบิดค่ะเพื่อนๆ ที่ได้ล้อมหัวดีๆกันค่ะ มาไว้หรอก ไก่กินเบิดเขามากินเบิด นี่ก็สิว่ายังนะคะเป็นหน่วยเป็นหน่วยก็สิกินเบิดนะคะเนาะจังร่องล้อมดีๆ เป็นหน่วยก็สิบ่ย่างพี่น้องเอ้ยไก่ กินเบิด น้ำแห้งแห้งพี่น้องห้องน้ำตวกตวกตวกเลยนี่ แห้งดี ค่ะน้ำดวกดวกแล้วค่ะแห้งดีค่ะ น้ำแห้งค่ะ ค่ะรสผักซี่ค่ะผักซี่ผักซี่โคกเนาะค่ะเนาะโจเอิ้นเขาเอิ้นผักผักซี่โคกเนาะค่ะเนาะจ้ะ กำลังปรุงค่ะเอเล่อยู่ค่ะเพื่อนเพื่อน แกงใส่ปลาเนาะค่ะเนาะ สำหรับใบมันแกงใส่ ใส่ปลาแซ่บแซ่บเลยค่ะเพื่อนเพื่อน รดผักกาดให้มันเกิดก่อนพี่น้อง ผักกาดก่อนให้มันเกิด นี่ค่ะพริกกำลังแตกแหนงค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะพริกน้อยกำลังแตกแหนงเนาะค่ะเนาะ ยายผายไอ้ บ่ทันได้มาต้านคุ้มขุมค่ะ ต้านใน เอาฝุ่นใส่เนาะค่ะเนาะจ้าฝุ่นใส่ให้มันค่ะเห็นบ่ค่ะเห็นบ่ค่ะเพื่อนๆเห็นบ่ค่ะบักพริกน้อยค่ะพริกน้อยยายผายปลูกไว้เนาะค่ะเนาะ พริกปลูกพริกน้อยค่ะเพื่อนๆเห็นบ่ค่ะนี่ค่ะ หดทุกมือละค่ะกันบ่หดก็บ่ได้เหี่ยว บ่หดก็แห้งเนาะค่ะเนาะ หดไว้ใส่มัน เดี๋ยวก็สิมาต้านขุมมืออื่นนี่ล่ะพี่น้อง ต้านขุมใส่ฝุ่นเนาะค่ะเนาะ เบิกเกลือก่อนแห้งโพด น้ำแห้งแห้งค่ะพี่น้องน้ำแห้งดีเลย น้ำแห้งคักค่ะน้ำนี่ บึ้ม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 เลยค่ะน้ำ แห้งคักค่ะน้ำ บักพริกก็เป็นเป็นดอกคาดคาด เป็นดอกคาดนั่นน่ะค่ะค่าหนานอ่ะ เป็นดอกค่าหนานพี่น้องเอ้ย ดอกค่าหนานเลยค่ะ โอ้ย ไม่ได้เอาไปแกงเนาะค่ะเนาะจ้ะ เออโอ้ ตะหนามซื้อว่าพักหนามเนาะค่ะเนาะมีไอ้ตะหนาม พักหนาม ผมบันซื้อให้ละ ตะหนามพี่น้อง พักหนามเนาะค่ะเนาะมีไอ้ตะหนาม มีตะหนามพี่น้องเออชื่อว่าพักหนามเพิ่นตั้งชื่อว่าพักหนามพะนะมีตะหนามพี่น้อง รถไป รดน้ำไว้ถ้าแกงเนาะค่ะเนาะย่ามอยากก็สิได้แกง หนามพักหนาม นี่กับบักพริกนะคะพริกกับบักสีดา สีดาบักสีดาเน้นต้นน้อยๆดอกดกดกพี่น้องเอ้ย ดกดีค่ะนี่ ต้นมะใหญ่แต่ก็หน่วยมีแต่หน่วย หน่วย มีแต่หน่วยต้นมันไม่ใหญ่ โอ้ย มันคว้ากินเหรอด้วยนี่มั้ย ค่ะบักสีดาค่ะบักสีดาค่อนข้างบักสีดาน้อยค่ะเมื่อต้นน้อยๆนึงหรอกค่ะพ่อกินแล้ว แขวว่ามีหรอกอยาก ไม่มีแขวยำพี่น้อง อยากกิน หัวพริกค่ะสองบักพริกน้อย มันปงขึ้นไหมค่ะงามงาม ถือฝนถือฝนดอกปง งามงามกับพี่น้อง เอ้ย เอ้ยจะเลยเปิดเปิง
ไปหัวเนี่ย
ไปไป ก็อยู่ในนี่ก็ได้บ่ได้ดอกก็อยู่ในนี่
ไปไป มันก็ไปสั่นเว้ยเงินฮะ
มาเลี้ยงแกงแก
หาสิเว้ย ไปโอ้ย นั่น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  ตายแล้ว
เขาป้าแล้วเว้ยเขาป้า
ตกลงตกลงเลย ไป นี่ เฮ้ย เฮ้ย ตายวะ เฮ้ย
<laughs> มันมีเสียก
ไปไหมห้าเนี่ย
มันมีเสียกเองก็ไปนี่
เฮ้ย ไม่ไม่
มาคำว่าจะอะไรจะเย็นหนัง
เฮ้ย
มันหน่อย
โอ้ยสองเย็นกว่า
อืม
ไป สองเย็น เออพอสามเย็น
แล้วเดี๋ยวแกขายแล้ว อืม
ขายก็ตึงแห้งเขาตึง ขายใช้กันแล้ว สองสามเฮ้ย
ว่า
ไป
ทั่วแล้วเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะหมดตัวแล้วค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ซ้ำนี้ก็เด้อค่ะเพื่อนๆรดน้ำมือหลังค่อยมารดใหม่เนาะค่ะเนาะจ้ะมื้อนี้ทั่วแล้วค่ะเพื่อนๆสำหรับรายนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะมื้อหลังค่อยมาเจอกันใหม่เด้อค่ะเด้อจ้ะหมดสวนคือเก่าล่ะค่ะมื้อหลัง